คลองแสนแสบขุดเมื่อเสร็จเมื่อ 2483 เพราะฉะนั้นถ้าถึงปัจจุบันนี้มันก็ประมาณ 180 ปี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงจุดนี้นะครับเมื่อเรามีการศึกษากันในเชิงการวิเคราะห์นะครับแล้วก็เรื่องเล่าตำนานขานต่างๆตรงนั้นเนี่ยนะฮะ ก็เชื่อกันว่ามาก่อนที่จะขุดคลองแสนแสบไม่ว่าคนดั้งเดิมเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาศึกษาจากบรรพบุรุษนะฮะ ที่เล่าสืบต่อกันมาเนี่ย นะครับเขาสามารถย้อนยุคลงไปนะแต่ละรุ่นละรุ่นนะครับได้ประมาณ190 ปี นะครับประมาณ190 ปีหนองจอกเป็นอำเภอเมื่อ 2440 นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ร้อยกว่าปีมันกว่าที่ชุมชนจะตั้งขึ้นกว่าคนจะมารวมกันเป็นกลุ่มเป็นบ้านเป็นเมืองเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้เวลากันพอสมควร มุสลิมหนองจอก ปัจจุบันเนี่ย ตามข้อมูลในเขตหนองจอกนี่ครับบอกมีมุสลิมอยู่ 75% เพราะนั้นก็ ทำให้เชื่อได้ว่าช่วงแรกๆเนี่ยนะครับก็คงจะมีมุสลิมจำนวนเปอร์เซ็นต์มากกว่านี้เพราะตอนหลังมีการอพยพกันเข้ามาแยะนะครับมีการเคลื่อนย้ายกันเข้ามานะครับพี่น้องชาวมอญพี่น้องชาวจีนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เข้ามาอยู่ร่วมกัน จนกระทั่งเมื่อปี 2552 สำนักงานเขตหนองจอกให้ข้อมูลว่ามีมุสลิม 75% แล้วก็ เป็นพี่น้องพุทธศาสนิกซะ 20% ที่เหลือนอกจากนั้นก็เป็นศาสนาอื่นในทำนองนี้ ก็ตรงนี้ก็ไม่ใช่เป็นประเด็นที่สำคัญเลยมากมายเลยนักแต่ว่าการก่อตัวขึ้นเป็นชุมชนนี่เป็นสิ่งที่น่าสำคัญ เพราะเนื่องจากว่า เราเกิดจะพูดได้ว่า พื้นที่หรือว่า แผ่นดินที่มุสลิมมาอยู่กันส่วนมากในกทมเนี่ยนะครับก็คืออยู่ที่หนองจอก หนองจอกพื้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับ1 ใน 7 กทม นะครับ236 ตารางกิโลเมตรมีนบุรีนี่58 ตารางกิโลเมตรเองนะครับนะฮะเพราะนั้นหนองจอกใหญ่มากพื้นที่กว้างขวางใหญ่โตมาก หนองจอกก็เลยกลายเป็นพื้นที่ที่ทำนาทำไร่กันทำสวนเรียกพูดง่ายๆว่าใช้ชีวิตเกษตรกร เพราะอะไรครับเพราะเนื่องจากว่ามุสลิมที่มาจากปัตตานีเนี่ยเขาก็เป็นเกษตรกรกันมาฮะเป็นชาวไร่ชาวนาอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นพอมาได้พื้นที่แปลงใหญ่อย่างนี้ นะครับแล้วเมื่อรัชกาลที่ 5 ได้ขุดคลองซอยต่างๆมากมายเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเหมาะในการที่ทำเกษตรมากเพราะนั้นวิถีชีวิตของคนหนองจอกที่เรียกว่ามุสลิมหนองจอกเนี่ยนะครับ มันก็เลยเป็นวิถีชีวิตที่ขึ้นอยู่กับอาชีพการเกษตรนะครับทำนาทำสวน ปลูกผัก นะจับปลาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นอาชีพเกษตรกรล้วนๆแหละครับนะ มาสิครับ แล้วจะพบเห็นว่าคนหนองจอกน่ารักขนาดไหนแผ่นดินหนองจอกน่าดูขนาดไหนนะครับและเมื่อนั้นนะครับท่านจะคุ้มค่าในการใช้เวลาที่หนองจอกทั้งในเชิงของธรรมชาติทั้งในแง่ของวัฒนธรรมทั้งในแง่ของการท่องเที่ยวนะการพักผ่อนอะไรต่างๆนอกเหนือจากการเรียนรู้ในฐานะที่เราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ
تملي معاك
ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่รักนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสมา ร่วมกับ ชุมชน มุสลิมในเขต คูนะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวนะครับได้มีโอกาสมาถ่ายทำภาพยนตร์เพื่อเผยแพร่การท่องเที่ยว ในโอกาสวันนี้จึงขอแนะนำแก่ท่านพี่น้องทั้งหลายได้รับทราบว่า มัสยิดแห่งนี้คือมัสยิดคูดารุมุตตะกีน ซึ่ง ได้กำเนิดมาตั้งเมื่อประมาณ130 กว่าปีที่ผ่านมานะครับโดยบรรพบุรุษของพวกกระผม ได้จัดสร้างขึ้นมานับตั้งแต่ ครั้งที่แรกๆก็คือเป็นอาคารที่มุงด้วยปรือ ต่อมาในระยะหลังๆก็ คงเป็น มุงหลังคาสังกะสีและกระเบื้องจนมากระทั่งประมาณเมื่อประมาณ100 กว่าปีที่เศษมานี้นะครับ ได้ก่อตั้งเป็นอาคารถาวรขึ้น ดังที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ มัสยิดแห่งนี้ ตั้งขึ้นริมคลองแสนแสบนะครับ ซึ่งท่านพี่น้องทั้งหลายได้เห็นอยู่นะครับ ซึ่งสถานที่ตรงนี้เรียกว่าคูนะครับคำว่าคูนี่หมายถึง คดนะครับ ซึ่งท่านจะเห็นได้จากลำคลองจากที่เดินทางมาจากมินบุรีนะครับ ก่อนจะถึงหนองจอกนี่มันจะมีโค้งตรงนี้ฮะ จึงเป็นสาเหตุให้ตั้งสถานที่นี้ว่าเป็น ตำบลคูฮะ มุสลิม ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นบุคคลที่มุสลิมมาแต่อดีตนะครับ ตั้งรกรากกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะครับ แต่ก็มีชุมชน ต่างศาสนาอยู่ร่วมด้วย พอสมควรดังเช่น ด้านซ้ายมือของผมนี่คือคนละฝั่งคลองกับ มัสยิดคูเนี่ย เป็นชุมชนของ คนจีนฮะเมื่อสัก 50-60 ปีก่อนสถานที่ตรงนี้เรียกว่าตลาดคูฮะมีความเจริญรุ่งเรืองมากพอสมควรนะครับ กลางคืนกลางค่ำจะมีพี่น้องที่เสร็จจากการทำนาทำไร่ แล้วก็มาร่วมกันสังสรรค์พบปะสังสรรค์แล้วก็รับประทานอาหารกันที่นี่มากมายฮะแต่เดี๋ยวนี้เมื่อความเจริญเข้ามา พี่น้องมุสลิมเราก็แยกไปจากไป ตั้งรกรากกันที่อื่นบ้าง คนที่ ทำมาหากินอยู่ค้าขายที่นี่ก็ แยกไปประกอบอาชีพที่อื่นบ้างนะครับเนื่องจากสถานที่ตรงนี้นะครับมันมีถนนผ่าน ไกลจากชายคลองมากพอสมควร ก็เลยมีพี่น้องเรา ไปปลูกบ้านทางริมคลองแสนแสบบ้าง ชายคลองบ้างคละเข้ากันไปนะครับ อันนี้ก็ เรียนแก่ท่านพี่น้องทั้งหลายได้รับทราบครับ เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับที่ผ่านไปมานะครับ ได้โปรดมาแวะชม ตลาดคูซึ่งอดีตเคยเจริญรุ่งเรืองนะครับแต่ขณะนี้ก็ซบเซาไปเพราะว่าความเจริญจากมินบุรีจากหนองจอกมีความเจริญมากมีสิ่งของค้าขายมากมายพอสมควรนะครับซึ่งทำให้สิ่งนี้ และการคมนาคมสะดวกเราก็ต้อง พี่น้องเราก็เดินทางไปยังที่ที่ มีความเจริญมากกว่านะครับเพื่อจะได้ ซื้อหาสินค้าเพื่อมาบริโภค อันนี้ก็เป็นจุดของ ที่พี่น้องมุสลิมเรา ปฏิบัติกันอยู่